สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับผมว่าหลังไมค์ไปเนี่ย ผมก็นั่งฟาร์มเพชรแล้วก็ไปเปิดกาชารัวเลยนะครับผมจนผมได้ท่านไอซ์มา แต่เชลเทียผมไม่ได้เขาก็เศร้าอยู่เหมือนกันคือแบบไม่มีแหล่งฟาร์มเพชรเหลือแล้วนะครับผมก็ไม่ได้เธอมาก็แบบ ไม่ได้สินะ แต่ได้ท่านไอซ์มาก็ถือว่ายังได้อยู่นะ อ่ะงั้นเรามาดูผลประกอบการการเปิดกาชาตู้ collab ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมได้ตัวอะไรตัวละครอะไรมาบ้างเนาะ
使える冒険者メダルがもらえるわ。
มา เราได้มาเยอะมากเลยนะ ก็ดีเนี่ยคาซึมะละหนึ่ง มีอะไรวะเมกุมินละสอง คือแบบได้เยอะมากแล้วผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะตัวละครตัวใหม่ที่ผมได้มานะครับแล้วมีตัวละครซ้ำด้วยแต่ตัวละครซ้ำผมก็ยัด skill ไปแล้วนะ อ่ะได้เลียมานี่เลีย ได้ ใครอีกอะ ได้เยอะอะคือเยอะมากเลยนะ นี่มีเอมี่ ได้ใครวะ หมดแล้วปะ ใช่หมดแล้วแล้วก็ได้อะไรแล้วก็เนี่ยโอ้โหคือเป็นการ collab ที่ผมเปิดแล้วคุ้มมากเลยนะผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยแม่งคุ้มชิบหายเลยนะครับผมแต่สิ่งที่เราก็คือหลังตู้ collab ไปเนี่ยมันก็มีตู้ตัวละคร limit มาคิดดู กูเพิ่งผ่านเพชรไปสดๆร้อนๆและกูแบบไม่อยากจะเปิดอะไรแล้วแล้วมึงเอาตู้ limit มามึงคิดสภาพเพชรกูด้วยว่าจะมีอะไรเปิดไหมคำตอบก็คือไม่มีนะครับผม แต่ไหนๆเกมมันก็ใจบุญเนาะให้เรามาเปิดรอบ multi หนึ่ง multi ฟรีนะครับผมแต่ผมก็มีเพชรในการเปิดเพิ่มอีกหนึ่ง multi ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดตู้นี้กัน2 multi นะครับผม ก็หวังว่าดูซิว่าเราจะได้ตัวละครตัวใหม่แล้วก็เป็นตัวละคร limit หรือเปล่านะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะตู้นี้เนี่ยเพิ่ม rate นะครับผมจาก4ดาวจากปกติอยู่ที่ 1% จะเป็น 1.5% นะครับในตู้นี้ก็ถือว่าดีมากเลย โอเคงั้นก่อนอื่นเราก็หาตู้อย่างอื่นเปิดอ่ะตู้ตั๋วฟรีมา ไป ตั๋วฟรี5รอบได้อะไรเอ่ย
ようこ
เกลือคำตอบคือเกลือ
冒険者ギルドへ。
โอ้โหหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วตู้เนี่ย
このスバ。
อ่ะไปกันต่อนะครับผมกับตู้ assist 5ใบ เอ้ยลุงทับไก เยี่ยมเรียบร้อย assist ตัวใหม่โว้ยโอเค ในที่สุดนะครับผมก็ได้เขาสักทีหนึ่ง แม่งเปิดไม่เคยได้เลยลุงนี่เป็นครั้งแรกที่เปิดลุงได้นะถือว่าดีมากเลย อ่ะตัวการันตี3ดาวนะครับผม เฮ้ยเอาอ่ะเปิด assist ก็ลุงแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเปิด assist มาแม่งโคตรดี อ่ะต่อไปตัวการันตีดูซิว่าจะใช่ตัวละครตัวใหม่หรือเปล่านะครับผม เรามีกี่ใบเรามี3ใบดูดิท่านผู้ชมคือทุกๆครั้งที่ผมมาเปิดกาชานะเว้ยผมจะมีตัวการันตีมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูตลอดเลยนะครับผมคือแม่งแจกตัวการันตีในเกมนี้แม่งโคตรจะเยอะเลยคือแบบแจกเยอะไปไหนอ่ะโอ้โห อ่ะดูซิว่าตัวอะไรนะครับผม
冒険があなたを待って
เอมี่ เอมี่ดินโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เพราะยังไม่ตันนะครับผมถ้าตันแล้วนี่คือผมโกรธเลยแต่ยังไม่ตันก็คือเอามาก็ได้เอามาก็ได้
冒険があなたを
ดูซิว่าตัวต่อไปตัวอะไรนะฮะ ถ้าขอได้ขออะไรดีอะนั่นดิ
このスバ財宝
ขอบคุณโอเคเมลิซามืด thank you อันนี้สิของดี ได้อยู่ ได้ใช้อันนี้คือได้ใช้เลยนะครับผม กับเมลิซ่ามืด มาต่อตัวสุดท้าย
冒険があなたを待っていますよ。
ก็ได้ตัวละครใช้งานได้นะเว้ยไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย
このそば
มีอาโอ้โหทำไมตั้งแต่ตัวละครเริ่มต้นวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ก็เอมมี่เริ่มต้นแล้วก็เมลิซ่ามืดเริ่มต้นแล้วก็มีอาเริ่มต้น What the hell <laughs> อย่างวะเนี่ย เปิดตั้งแต่ตัวละครเริ่มต้นเกมเลยหมดเลยนะเนี่ย มาเราก็ไม่มีตู้อะไรเปิดแล้วใช่ไหมใช่นะครับผมมาจัดกันเลยกับ main ของเรากับตู้ limited ตู้ชุดซันต้าเนาะแล้วก็มีคิสนะครับผมคิสลมเนาะ ก็เป็นตัวละครตัวใหม่ซึ่งคิสลมตัวนี้ดีกว่าตัวเก่าอีกต่างหากคือแม่งดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับผมคือไม่ต้องพูดสรรพคุณเยอะคือมันเก่งหมดเลยอะไอ้พวกนี้คือแม่งใช้งานได้หมดเลยนะครับผม มาเปิดเลยดีกว่านะฮะกับรอบฟรีรอบแรก ดูซิว่าจะรุ้งไหม และมันโอ้โห กูรู้อยู่แล้วแหละว่าของฟรีมันหวังอะไรไม่ได้อะถ้ามึงจะเปิดมาแล้วมึงเกลืออย่างเงี้ย โอ้โหแล้วมันทองเดียวให้ตายเถอะ กูนอกจากคือกูจะเกลือตู้ collab แล้วกูยังจะมาเกลือตู้ limit ต่อเหรอกูถามจริงนะ มันเกินไปแล้วนะเกมบางทีอะ ไม่เอาอย่างนี้ดิ
みんなが
โอ้โหเฮียเปิดแล้วกูท้อเลยเนี่ย
夏になこのスバ
มา multi ที่สองแล้ว multi สุดท้ายขอเลยได้ไหมสักลุงหนึ่งอ่ะให้เห็นหน่อยหนึ่งโอ๊ก rate เพิ่ม rate up ด้วยนะเว้ย rate up มาต้องได้แล้วขอดูซิว่าได้ตัวอะไร ถ้าขอได้ขอคริสเลยเพราะคริสแม่งเก่งมาก ตัวเดียวก็ตัวเดียวไม่เป็นไรลุงเดียวก็ลุงเดียวแต่ก็ถือว่ายังได้
あたしは
ดูซิว่าจะใช่คริสไหมผมอยากได้คริสมากเพราะคริสแม่งเก่งมาก
あたしはあたし
จะใช่หรือเปล่า
ビリビリ
ใช่ไหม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  ใช่ไหม
何？ Yeah, boy.
ไม่ละตึงเนี่ยโอ้โห ขอได้ตามสั่งจริงๆว่ะกูบอกแล้วไม่ได้ตึงโอ้โห แม่ อะไรกันครับเนี่ย ขอได้ตามสั่งจริงๆว่ะ เอ้มันได้อย่างงี้ดิโอ้โห My God ส่วนเมกุมินดินแล้วก็ยุนยุนดินผมไม่สนเลยนะ คือผมคิดว่าเขายังไม่เก่งมากพอที่จะใช้งานนะ แต่ก็ดี แต่ไอเมกุมินดินตัวนี้เนี่ยคือเก่งกว่าตัวก่อนแน่นอนนะครับผมเก่งกว่าตัวก่อนเยอะเลย เพราะว่าถ้าเลือดเยอะมันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ buff เวทด้วยนะครับผมแล้วก็ skill แรกก็จะเป็นเนี่ยเห็นปะมันตีหมู่ทั้งคู่ มันเป็น skill ตีหมู่ทั้งคู่ซึ่งมันดีกว่าตัวแรกแน่ๆแต่ผมก็อยากได้อยู่ลึกๆในใจนะแต่ผมไม่มีเพชรจะเปิดแล้วไง ยุนยุนดินก็ดีเพิ่มหลอด ulti แล้วก็แบบมันดีทั้งคู่อ่ะ ถ้าผมเก็บเพชรมาเปิดได้ก็ขอเมกุมินเพิ่มอ่ะก็แค่นั้นแหละ แต่ น่าจะไม่ได้นะเพราะผมไม่มีแหล่งฟาร์มเพชรแล้วนะตอนนี้คือเพชรผมคือแบบหมดแล้วอ่ะฟาร์มไม่ได้แล้วไม่มีแหล่งให้ฟาร์มแล้วนะครับผม เฮ้ยเอาว่ะ อะไรวะเนี่ยวันนี้ ดวงกูมาจากไหนวะ คือแบบของอะไรกูก็ได้รัวๆเลยเนี่ยเฮ้ยบ้าบอ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ